สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้เนาะ
สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง นี่พี่น้อง
อืมพี่น้องว่าแม่นอิหยัง
นี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังพี่น้อง
ดอกดอกผักขี้เหล็กจ้ะ
ดอกผักขี้เหล็กพี่น้อง
เอาแต่ดอกตุ่มๆเลยพี่น้อง
เอาแต่ดอกมันพี่น้อง แล้วก็นี่องค์ประกอบแม่ท้องติดใจอยู่พี่น้อง
<laughs> ปิดเลยข้าง
ปากงัว
อ่ายกขึ้นปิดไล่ข้างตั้งๆเออคือบักดาดา <laughs> ดังงัวพี่น้อง
ปากงัว ปากงัวพี่น้องเขาสิเอาใส่ปากงัว
จ้ะ
แล้วก็แต่อันนี้เพิ่นต้มมาแล้วเด้อพี่น้องไปซื้อบ้านเสี่ยลุงคือเอา
แม่น ต้มเปื่อยเลย
เสี่ยลุงงวดที่แล้วก็ซื้อมาราคาเดียวกันนี่ล่ะใหญ่กว่านี้หลายครึ่งต่อครึ่ง
<laughs>
งวดนี้แม่ท้องว่าเหลืออันเดียวว่าซั่น
เหลืออันเดียวไปฮอดก็จับเอาโลดเนาะ
อืม
เห็นมันค่ำพี่น้อง
เดี๋ยวไปงวดหน้าต้องคุยกันกับเสี่ยลุงใหม่เด้อเนี่ย
อืม
แต่กี้ผมน่ะ
มื้อนี้เราสิ
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องร้านประจำผมล่ะ กินดูต่อดูมันลึงกันเนาะ
อืม
ผมบ่เคยไปเที่ยดอกให้น้องเพิ่นไปซื้อมากิน ผมก็สิท่ากินอยู่หม้องเฮ็ดงานล่ะ เพิ่นลืมใส่ลูกชิ้น
เออ
ไปซื้องวดหน้า ซื้อมื้อมื้ออีกมื้อหนึ่งไปซื้อ
อา
บอกลูกบอกน้องเลย
ขอแถมติบัดนี้
ไปทวง
อา
ทวงให้ได้ ทวงให้ได้ ทีแรกมันก็น่าจืดเด้เด็กน้อย
อา
ลูกไอ้น้องมาฝึกงานน่ะพี่น้อง เขาฝึกงาน ทวงให้ได้เด้อว่าซั่น ครับพี่ครับว่า ว้ายกลับมาก็ได้อีหลีแหล้ว ตืมมาให้ ลืมลืมใส่ลูกชิ้น อันนี้เดี๋ยวแม่ท้องสิไปทวง
<laughs> เพิ่นก็บ่มีสิปาดเครื่องดังให้แหล้วเนาะ <laughs>
ไว้ก็ คิดเงินใหม่แล้ว
เออ
มาแต่มาเฮาซื้อสองร้อยก็เดี๋ยวร้อยห้าสิบซะ
เออ <chuckles> ฟังเด้อเสี่ยลุง
ไว้แต่ลูกชิ้นผมยังทวงได้
เลาเสี่ยลุงบ่อยู่ลูกน้องเลาขายจ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นปานจังซี่ตอนนี้ยานางก็คั้นแล้วนี่พี่น้องพ่อใหญ่สุกจัดแล้วกับแม่ใหญ่มุ้ย
ขี้เหล็กก็ต้มแล้วเรียบร้อยจ้ะมีแต่ดอกคักๆเลยมื้อนี้พี่น้อง เตรียมของ
โอ้ยนายน้อยอีสานฟิชชิ่งเพิ่นส่งอุปกรณ์ตกปลามาให้พี่น้อง
ฮอดไป
ฮอดแล้วลืมลืมลืมบอกเพิ่น
อยู่ไสแม่คือบ่ทันเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งขอบ
สุดใจอยู่บ้านอยู่บ่เพิ่นมาส่ง
อยู่พอดี
แม่ละว่าอั่นคือเห็นว่าส่งหลายมื้อแล้วคือบ่ทันฮอดน้อวะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนายน้อยอีสานฟิชชิ่งเอ้ยครับผม ขอบคุณหลายๆที่เมตตาเพิ่นยักเบ็ดมาให้เรียบร้อยเลยรู้ว่าผมยักเบ็ดบ่เป็นอีหลีบ่ขาดเลยพี่น้องผมเอาไปซิดแล้วเบ็ดดีดีเกาะปากปลาดีคักบัดได้พอได้เบ็ดดีๆแล้วปลากาผัดหมดพอดีช่วงนี้หมดฤดูกาลต้องท่าพุ่นพี่น้องปลากาต้องท่าอีกประมาณธันวาพุ่นล่ะจั่งสิเริ่มเทศกาลตกปลากากันอีกเทื่อหนึ่งอันนี้ไปตกแต่นี่คือเป็นน้ำขึ้นพี่น้องน้ำขึ้นแล้วปลาเพิ่นนี่ขึ้นไปคือจั่งเพิ่นขึ้นไปหาวางไข่วางหยังเพิ่นนั่นล่ะคือขึ้นไปผสมพันธุ์กันก็บ่รู้นะขึ้นไปแอ่งน้อยๆล่ะพอน้ำเซาไหลเพิ่นก็ลงมาหมดคือกันแหมก็เหลืออยู่พี่น้องเหลือตัวน้อยๆก็เลยบ่เซาตกแล้วแต่ตอนนี้ปลาเข็งกำลังงามพี่น้อยพอดีนายน้อยอีสานฟิชชิ่งเพิ่นส่งเบ็ดมาให้เพิ่นเป็นเพจเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดเปิดช่อง YouTube คือกันเพิ่นอยู่แสมดำผู้ใดมักตกปลามักหยังอยู่ในกรุงเทพทักทายเพิ่นไปได้พี่น้องลองเข้าไปเบิ่งไปให้กำลังใจเพิ่นนำแหน่นายน้อยอีสานฟิชชิ่งเพิ่นก็สิมีทริปตกปลานำบ่อนำหยังพี่น้องนี่ฮะตอนนี้เรียบร้อยแล้วผมหั่นเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องเฮาก็สิมาใส่อันนี้ก่อน
เดี๋ยว ๆ
อันนี้เฮาเฮ็ดใส่จักครึ่งพอแล้วเนาะแม่
เรา อืม เราอย่าฟ้าวใส่เด้ออันนั้น ไปตักออกให้พ่อก่อน มันหลายโพดเนาะ มันสิล้นหม้อ
ฮ้วยเฮาต้มไว้แล้วเฮาเฮ็ดกินได้สามสี่เที่ยเด้อพี่น้อง
แม่น ค่ะ แบ่งครึ่งพอดีมับเลย
นี่พี่น้องเฮาเก็บไว้
แต่ว่าอันนี้ญาติพี่น้องเพิ่นกินนำได้หลายอยู่เดะ
ก็พอดีอันนี้มันเข้ากันพอดีพี่น้อง
จ้ะ แม่น
เขียนี่เราต้องใส่จั่งซี้เลยบ่เนี่ยใส่จั่งซี้ดีกว่า
จับกินเลยติ
กับหนังกับตะไคร้กับพริกพริกนี่เราใส่ทีหลังเลยเนาะ
จ้ะ ใส่พร้อมกันไปเลย
ใส่พร้อมกันก็ได้เนาะ
เพราะว่าอันนี้เราต้มสุกแล้วแหม
เดี๋ยวแต่คุณชะอมเนาะ
แม่น
เนาะโอ้
ล้นหม้อพู้นตั่ว
มาเด้ อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลย
ล้นหม้อเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ตากข้น ๆ ขึ้นว่าติ
โอ้พ่อใหญ่สุกโอ้เสื้อพ่อใหญ่สุกแข็งแรงอีหลีว่ะท่านอย่านั่งงามเลย เราต้องใส่กรองในเด้อพี่น้องถ้าบ่กรองก็บ่เป็นหยังดอกมันสิมีกากใบมันก็กินได้ล่ะแต่ว่า เพื่อความสวยงาม ถ้าจะว่าคันนั้นก็คือบ่ต้องคือเอาบ่เอาใบมันใส่โลดต้มใส่กันโลด
<chuckles> มันก็สิบ่ข้นน่ะนะ
แม่นนี่พี่น้อง หลักๆกับข้าวแต่ละอย่าง มันต้องมีขั้นตอนการทำ
วิธีทำมาเด้อ
พี่เติมมาเด้อพี่เติมเนี่ยแกง
เออมีผู้โทรมาหาสุดใจอยู่เด้อ
แกงผักขี้เหล็กอ๋อน้อง เนาะ
อืม พี่น้อง
อืมพี่น้อง
คน คน คน
พอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิปรุงเลยเด้อเนาะ
แม่น
ปรุง
ลงเลยเพราะว่า
ครับพี่น้อง
น้ำปลาร้าเรา ลืมเอาออกมาติแม่มื้อ
กินจั่งว่าเราใส่แต่น้ำปลาพอเพิ่นสิกิน
อืม
นี่
ทันใส่ดอกเนาะ
บ่เอาไว้ทีหลังบ่เป็นหยังดอก
อืมแม่น
กรุงเทพอั่นคนกรุงเทพเพิ่นก็บ่กินปลาแดก เพิ่นบ่ค่อยกิน นี่ เนาะตอนนี้คือ ปลาร้าสิงดแหน่เด้อครับ เพราะว่าพ่อปอมเพิ่น ยังอยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่
อึบ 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 อึบ
อืมพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวสิเปลียงแต่พี่แก๊กล่ะตอนนี้
<chuckles>
หนักแต่พี่แก๊ก ขอบคุณพี่แก๊กเด้อครับเฮ็ดว่าก็ได้แล้วเว้าล่ะ ห่าเที่ยก็ลืมเอิ้นเพิ่นเด้อ พี่แก๊ก
เอิ้นซุคนซุคนเด้อพี่น้อง
อย่าเครียดเด้อ เอฟ ซี ทุกคนล่ะครับอย่าเครียดบ่บ่บ่แม่นว่าโอ๊ยเอิ้นแต่ผู้เก่า ก็เพราะรู้จักชื่อ
อืม
เพิ่นเคยมาเล่นมากินนำก็เลยจำชื่อเพิ่นได้ คือจั่งแม่ทองว่าล่ะเป็นภาษาอังกฤษหมดว่าซั้น
อ่านบ่ออก
อ่านบ่ออก นี่พี่น้อง เราสิเอาขึ้นต้มเลยพี่น้อง ครับประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงพี่น้องเจอกันอีกเทื่อนึงครับ
จ้า ซิมไปซิมไป
ครับพี่น้องพระเยซู
แซ่บเด้อ
ซิมแล้วแต่ผมก็สิซิมอีกอยู่
ซิมอีกแหน่ ป๊าด เสียงนักร้องทางใด อืม เป็นใด
โอเคแล้วพี่น้องลุยเลยเฮียมุ้ยผักขาเฮา
เอาผักขาใส่พี่น้อง
อืมโอเคพี่น้องมาอยู่มากินนำกันนะครับผม
ผักขาก็ เพิ่นตัดถิ้มหมดพี่น้อง มันกำลังปลูกใหม่เนาะ ก็ได้ส่ำนี้แหละ
แม่น
พอเป็นกินอะ
เอา
เดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้า โอ้ย พี่น้อง แล้วล่ะจ้า
อื ว่า
โอ้
สูงกดก็มัวเอาออกก่อน
บ่แม่นสิได้กินง่ายๆเด้อเฉพาะดอกเลยเด้อพี่น้อง ดอกแล้วดังงัว
บ่บ่มีดอกกันบานเลยติแม่นบ่
มีแต่ผมก็คัดออกเลยแม่
มีมี อันเสียดอกอย่างเดียว
อืมพี่น้อง
อืมโอ้
อ๋อเออๆๆๆ
มาเด้อพี่น้องมากินซอยกันนั่น <laughs> จั่งใดสิกินเหลือนี่
จ้ะแกงอิหยังก็แกงอั่นดอกผักขี้เหล็กจ้าใส่ดังงัวใส่จมูกงัวอันอันนี้ทอดปลาอิหยังก่อทอดปลาโดน้อยจ้า
โอ้
ปลาชะโดพี่น้อง
ที่ไป ไปตึกแหได้เนาะ
ผู้ใดทันได้เบิ่งคลิปไปเบิ่งเด้อนี่คลิปว่านแหว่านปลาชะโดพี่น้อง
เห็นแล้วเหมือนกันได้ผักอยู่
นี่แหละ เขาเจ้าว่าปลาชะโดกินบ่แซ่บนี่พี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แกงดอกขี้เหล็ก
ถ้าได้ตัวน้อยๆมาจั่งซี้เอามาเฮ็ดแดดเดียวพี่น้องมาทอดแดดเดียว
ใส่ดังงัว
พี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า
เอาก็จะมาอย่างไรกับว่าตน
เอ้าก็กินเนาะ
เอาไปให้กินลองเบิ่งมันบ่ผิดดอกกระปูนนั่นนะ
เอาให้กินเพราะเสียดายนี่พี่น้องผมลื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 มขอบคุณนายน้อยอีสานฟิชชิ่งพี่น้อง
อ่า
อ้าวซองคือน่ารัก
เพิ่นส่งอุปกรณ์ตกปลามาให้เพิ่น
กินก้อนหมูแล้วล่ะ
จ้ะ
เฮ็ดมาให้ประกอบมาให้หมดแล้วพี่น้องนี่อันนี้เพิ่นยักมาแล้ว
โอ้โอ้ตกลงไปนั่นจักดวงเบ็ดนั่น
อืม
อ๋อ
เทิงปลอมเทิงหยังมาหมดเลยพี่น้องมื้อนี้
แต่จะบ่ส่งคันมาพร้อมเนาะ
เอาเว็บไปน้ำเด้อ
ปลอม
อืม
อืม
เพิ่นซื้อมาให้หมดคุอย่างแต่ผมเอาออกไปใช้แล้ว สองสาม อันแล้วพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นพก
ของดีของเขาดีจริง
เพิ่นพกเบ็ดเนาะเพิ่นรู้จักว่าอันใดมันดีบ่ดีแหมพี่น้องซ่ามื้อนี้หากินอย่างเดียวเดะบ่รู้จักเดะว่าอันใดดีบ่ดี
ก็ขอบคุณนายน้อยอีสานฟิชชิ่งเด้อครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญในหน้าที่การงานอย่าให้เฒ่าแก่เพิ่นฮักคักหลายเพิ่นฮักแล้วเพิ่นบ่ค่อยให้ลางานว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าพี่น้อยลางานเนี่ยคือจั่งอั่นบริษัทสิล้มละลายนี่ว่าซั่นไปลางานแต่ละเที่ยบ่อยากให้ลา
ครับ
เอาพี่น้อยมาเด้อครับพี่น้อยเอามาเด้อครับผม
เอามามา
เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ
อืม
พี่มณฑลพี่
จากหอยปังก็มาเด้อหอยปังมีแล้ว <laughs>
พี่ทวีพี่ยั่งพี่ประมงพี่ประมง
เป็นหมู่มาถามว่าหอยปังบ่สุกยังบ่เพิ่นยังอยู่ไม่แล้วเลย
พี่ปังปอนพี่ประกรณ์มาเด้อพี่แจ็คพี่จักรพันธ์อืมแซ่บคักพี่น้อง
มันเข้ากันดีอะ
เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บบ่
จ้ะ
ยอดเลย
อ้ายกินปีละเที่ยสองเที่ยเดะผักขี้เหล็กก็น่ะ
หวาย นั่งเก็บปีหนึ่งบ่ได้กินจักเที่ยก็มีได้เก็บแกงดอกผักขี้เหล็ก
ดอกผักขี้เหล็กออกปีละเที่ยเดะเนาะ
เที่ยเที่ย
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่น
ยอดออกดูอยู่บ่
อืม
ยอดออกตลอด
แล้วออกมันออกบ่พร้อมกันแหม
ดอกมันเหรอ
ครับ
แม่มุ้ย
แม่นต้น
แม่มุ้ย
อืมต้นก่อนต้นหลังน่ะ
ออกต้นบ่
เอากล้องเขายับอันเอาไปยับยับยับไปรอพระเยซูอีกจักหน่อย
ต้นก่อนทางหน้าตลาดเห็นบ่เต็มออกหมดล่ะจบล่ะ
บ่เห็นเออ
เห็นไป
ทำไมหาเก็บ ดอกแก่หลายก็บ่ดีเด้ต้องเอาดอกพอดีพอดี บานแหน่บ่บานแหน่ล่ะ
อืออืม
ซิมเบิ่งกันนะ
แกงดอกขี้เหล็กพี่น้อง
ขมบ่
บ่
บ่
บ่ขมเลยเต็มบ่
แกงดอกขี้เหล็กใส่ดังงัวครับ ครับมันถามว่าแม่นอิหยังไงมันดังงัวครับ
อืม
บ่แม่นหมูสามชั้นเด้ดังงัว
ก็น่าลองซด
ถ้าเพิ่นว่าหมูสามชั้น
ดอกเบิ่งกันน่ะแม่หมวยกินดอกจั่งซี้บ่นี่
แต่ว่าใส่หมูสามชั้นก็แซ่บคือกันอยู่คือแต่
เป็นจั่งใดเดะ อืม
มันก็สิเป็นออกมันๆ คือใส่หมูสามชั้นก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งมันมันๆเด้อ
ขมบ่
ราคาเรา
บ่
แกงใส่กะทินะ
บ่ขมแซ่บเนาะ
อา
อย่าหยามเด้อพ่อใหญ่หมวยเอ้ย
ช่วงนี้มีดอกหลายอยู่แต่ละต้น
เอาดอก เอาดอกแบบตูมๆอยากออกบานๆจักหน่อยแหมเนาะ
อืม
ออกเหลืองๆแหม
นี่ล่ะ
อืมข้อยว่าใส่ยอดนำ
มันแย้มๆจักหน่อย
ใส่ใบนำแหมจักหน่อย
ยอดมันบ่มีเลยไงมื้อ
จ้ะ
คนก็เก็บดีดี
ยอดก็แกงคือยอด
บ่เก็บไปขายติ
อืม เพิ่นเก็บไปส่งขายคือกัน
เขาเจ้าต้มขายตลาดเดะ
มา
อยู่ไสเรานี่เห็นดู๋
หมู่เพิ่นเก็บขายนี่โว้ย เพิ่นได้เงินดีกว่าหมู่ขายปลาพู้นเดะ
มันกิโลละร้อยห้าสิบร้อยกิโลละห้าสิบนี่ล่ะ
อิหยังผักขี้เหล็กอะ
อืม ต้มแล้วนี่
แม่นบ่เขาลวกซื่อ
เพิ่นปั้นเป็นก้อนไปเพิ่นก็ไปส่ง
บ่ต้มนี่ล่ะ
ก้อนหนึ่งโลหนึ่งบัดนี้เพิ่นมาแกงขายบัดนี้ใส่ถุงหนึ่งอะ
อือฮึ
ถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทเจ้าว่าสิได้จักถุงบัดนี้
อืม
แกงมันลวกซื่อก็ได้
เออเพิ่นก็บ่ใส่ผักขี้เหล็กมาก็ใส่นั่นใส่นี่ไปนำมันก็หลาย
ก็ค่าฟืนค่าไฟค่ารถค่าลาเพิ่นไปหาเก็บเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้ว่าแต่ไปเฮ็ดหยังหั้นมีค่าใช้จ่ายโลด
ปลาชะโดสุดยอดเลยพี่น้อง
กินเบิ่งแหน่แม่ยายมุ้ยยามมันสิพ่อใหญ่สุกบ่ได้อยู่บ้านจักเที่ยเดะ
ยบยบ มันนี่
ก็สิให้เว็บขี่รถมาเบิ่งเด้อ
ว่าแม่นแล้ว
พ่อรู้ว่าแล้วมาบอกพ้องด่วนเลยเด้
ไปใส่มาใส่บ่ได้บัดนี้กินแล้วแล้วเจ้าของเศร้าบ่ซื้อโรค เจ้าบ่ต้องไปหาหรอกเขาไปหาเอง
หลังมันยานเนาะเนาะลองเนาะหลังมันยานเนาะ
นะ
เนาะ
เอาจักกับ แก้โรคอะไรเขาไปหาเองเจ้าบ่ต้องไปหาที่ว่าจ้ะ
อืมเขามาแขนอยู่แต่พี่เทียนอืม
อืม มันหลายเนาะ ดังไง
ได้กับพ่อใหญ่ปอมปีนั้นหั้นโตน้อยน้อยเท่าส่ำนิ้วก้อยนี่ถ้ามาแวะแช่อยู่ โอ๊ย ว่ามันครึ่งมือเอาโลด
เจ้าเห็ดอ่ะ
อืม แต่ว่าเน่านำ
มันบ่มีแหทีที่ว่าเฮามันแห
อ่า
มันเฮ็ดบ่ทัน
ห่างเนาะ ไอ้ตัวมันอยู่แหอยู่เนาะตรงนึงก็หัวออกมาแล้ว <laughs> ว่าน <laughs> หัวหลุดออกมาแล้วก็มีเนาะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เอาเดี๋ยว ผมว่าคือเราโมนี่เขาไปเขาน้ำกันเนาะ เนาะค่ะ ลูกมันก็รอดนี้เบิดได้ไหมเอ้าคือว่าปลาใหญ่แล้ว
เป็นหยังกัน เป็นหยังกัน
คือจังซั่นล่ะ
มันค่อยไล่เขาอ่ะ
ผู้บ่าวหลายเนาะ ผู้สาวสองคนผู้บ่าวหลาย
คุ้มเทื่อละสามพู้นแหม
อืม
ไล่ไปไล่มาพ้อไก่เหลอไปหมดเด้บัดนี้
อืมนี่ไง
พู้นน่ะเห็นบ่ตัวเถิกสามตัว ตัวแม่ตัวเดียว
เตี้ย
มันสิบ่ร้องได้จั่งใด
ตัวนึงรถเหยียบไปสิดิ รถที่ซีน่ะ
ยามคืนน่ะจั่งซี้ล่ะ
สองตัวแล้วรถเหยียบ
นี่เด้ นี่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 
เตือน
อ่านกิน
อืม
บ่ต้องมาซัวไปเลย อืม ไข่เต็มท้องเลย คนลากที่ดินนะ
อืม
อืม อืม ดอกมันแก่ มันคืออัน ใส่บักเขียพ่วงไปยังคักอยู่
นี่นะ
นะ
เออแม่น
เขียพ่วงเอาเป็นพ่วงลงเลย
กับลูกโดดเที่ยวขาวเนาะ
<chuckles> ไปสู่บ่ไป บ่ไปสวนเจ้า <chuckles> จะบ่ไปเลาะสวน
ข้อยลืม
ส่วนพระเยซูกล้วยงามงาม
ข้อยลืมข้าวว่าเฮาบ่เก็บบักพริกใส่แกงบักขี้เหล็กข้อยบ่คิดว่าแกงบักขี้เหล็กเนาะ
ไว้
อยู่ทางไหน
ปีแบบนี้
อยู่หม้อง
ยังก่อนเก็บยังก่อน
พี่ชายยายสุ
ก็
ฮะ
เก็บลูกโดดมาใส่แกงบักขี้เหล็กข้อยบ่คิด้ว่าแกงบักขี้เหล็กเออ
โอ มันกกหุ้งฮะน่ะ
เออ
โอ้
หลายบ่
หลายเหรอ
นั่นแหมเฮ้ยลืมข้าว
หาจากภาพอะ
พริกนั่นแซ่บนั่นน่ะ
เออ บ่คือปลาสิแกง
ที่ยังมากินกับก้อย
อันเดี๋ยวถูกมาว่าขาวๆสิเขามาใจไอ้
ก้อย
ก้อยง่วงขึ้นนะ
อืม
แล้วเอื้อนยังเก็บเข้ามาติดนั่นอื่นนั่นแน่ ไอ้พวกอื่นยังเอา
แซ่บ
เที่ยวขวดหน่อยแล้ว
บ่มีแบบเบิ่งแล้ว
อะไรมาหมอเนี่ยเบิ่งหมดแล้ว
มาเมื่อคนสิได้กล้วยน้ำว้าไปส่งเจ้าติดด้วยหน่อย
เนาะ
อืม ถามว่าอย่างบ่มี
อืม
แซ่บบ่พ่อสุก
แบบนี้ นะแต่มองไม่ดอกเลยบัดนี้
อืม
อืมได้มันอยู่สิ
มอง มองตามันกินไม่ได้บัดมัน มันไม่แนวยำนะ
แต่บ่ขาด
ดอกมันอื่นได้เด้
อืม
ย่ำไม่ขาด
อืม
เลียๆเลียๆเตะเข้ากูเลย
ครับเอื้อแกงดอกมัน
อันนี้ผักขี้เหล็กไปเก็บมาเด้อพี่น้องดอก เก็บอยู่ข้าง หนองทม หนองกระทุ่ม
กลางมันก็จะอ่อนไปนำกันไปเลยดิ
อืม
บ่คือ บ่บ่คือกลางใบเด้กลางยอดเด้
ก็ต้มแล้วน้ำ
กลางยอดมันนี่แข็งกลางดอกมันจะอ่อนนำกันเลย
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง
สมัคร
ขอบคุณนายน้อยอีสานฟิชชิ่ง นายน้อยอีสานฟิชชิ่งเพิ่นก็ส่งของมาให้ประจำแหละพี่น้องแหก็มี
แหท่านออกงานตะเกียอยู่
ท่านท่านได้ออกงานเพราะว่าผมท่านได้ซื้อลูกมาใส่อยู่เดี๋ยวซื้อลูกมา
งามไงสิ
มาแล้ว
แหห่างแหปลาโดก็สิให้แม่ใหญ่มุ้ยเราไปใส่ลูกให้ เพราะว่าแม่ใหญ่มุ้ยเฒ่าลูกเป็นอยู่
อืม
เดี๋ยวแรงไปนี่ล่ะเฮาปลาโดพืช
นี่ก็มาใส่พี่เหรอนะ
ก็ตอนนี้คือให้น้ำมันแห้งก่อนจังสิเฮ็ดนะเพราะว่าเฮาสิเอาไปหว่านเฉพาะปลาใหญ่เลย
แรงไปนี่ปลาโดพืช
มันเป็นปลาใหญ่รุ่นแขนเนี่ย
ว้า
รุ่นนี้รุ่นประมาณเจ็ดขีดขึ้นน่ะ
แล้วบอยเล่าส่งดันเฮียที่มาเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นสิมาปีใหม่อยู่พี่น้อยแม่ใหญ่มุ้ยบอกว่าอยากได้แหทีเด้อ
แม่ที่
<laughs> ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ